ค่ะในส่วนของจุ้ยเองนะฮะมาเลยนะฮะในเรื่องราวของ ภาพตลาดนะฮะเป็นเช่นไร984
ครับผม
อยู่หรือไม่อยู่
ก็สำหรับช่วงบ่ายนะฮะ ตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะก็ rebound ขึ้นมาได้อีกนะ SET 50 ก็ rebound ขึ้นมาได้อีกนะครับตลาดหุ้นยุโรปนะก็ เปิดมานะฮะ rebound เช่นเดียวกันนะก็เลยนำพาให้สภาพบรรยากาศของตลาดหุ้นบ้านเราดัชนีนะฮะบวกต่อเนื่องนะช่วงบ่าย ล่าสุดเนี่ย S50 S22 นะอยู่ที่986จุดครับผมก็
ค่ะ
อยากให้ลุ้นจนถึงช่วงท้ายตลาดเลยนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย984ณปัจจุบันมันเกินมาประมาณสัก2จุดนะฮะต้องมาดูฮะ984เนี่ยจะทำได้หรือไม่ครับผมถ้าปิดเหนือ984นะฮะ short ก็ต้อง ทยอยปลดออกนะครับผมแต่ถ้าไม่เกินฮะเรายังคงอยู่ฝั่ง short ครับ
ก็ต้องดูลุ้นปิดเหนือ984ได้หรือเปล่าถ้า ปิดเหนือก็ปลดนะฮะในส่วนของฝั่ง short นั่นเองนะฮะเป็นการ rebound ขึ้นมานะฮะ ค่ะแต่ว่าในส่วนของทางด้านตลาดทองคำนะฮะกลับเป็นเช่นไรยังตามต่อใช่ไหมฮะ
สำหรับทองคำนะฮะก็ ช่วงบ่ายนี้ก็ทรงๆย่อเล็กๆนะฮะล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,845 เหรียญนะครับก็ลุ้นคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับ stop loss ขา long 1,833 เหรียญนะฮะส่วน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจะมีแนวรับที่บริเวณ 1840 นะครับ ช่วงบ่ายๆลงไป low ที่ 1842 นะครับก็ ตัวเลขเศรษฐกิจช่วง night session เนี่ยนะฮะตัวเลขสหรัฐเนี่ยก่อนที่จะถึงการประชุมเฟดนะฮะก็ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเลขที่น่าจะส่งผลเชิงลบต่อทองคำนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขดุลการค้านะตัวเลข ยอดขายบ้านใหม่นะซึ่งคาดว่าน่าจะออกมา ดีขึ้นเมื่อเทียบกับครั้งก่อนหน้านะทองคำก็อาจจะย่อได้บ้างประเด็นก็คือว่าการย่อตัวเนี่ยนะฮะต้องย่อแล้วไม่หลุด1840นะฮะถ้าไม่หลุดก็ถือว่าเป็นโอกาสในการย่อเปิดลองแต่ถ้าหลุด1840การเทรดในภาพระยะสั้นทำเฟรม4ชั่วโมงเนี่ยก็ต้อง ชะลอการเปิดลองไว้ก่อนครับผม
ค่ะ ได้ค่ะต่อไป USD ค่ะ
สำหรับ USD Future หรือดอลลาร์บาทนะช่วงบ่ายๆนะฮะก็ แข็งค่าเล็กน้อยนะฮะมาอยู่ที่32.96 บาท นะในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยนะขา short นะฮะสำหรับใครที่อยู่ขา short นะฮะจุดนี้33.16 บาทครับผม ถ้ายังไม่เหนือจุดนั้นนะก็ยังโฮอยู่ฝั่ง short ครับผม
จุดนี้33.16 บาท
ครับผม
อ๋อโอเคจุดนี้ แข็งค่าเล็กน้อยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ดอลลาร์บาทโอเคมาพร้อมแล้วหุ้นจัดเลย KTC เหมือนเดิมตัวเดียวเดี๋ยวมีคำถามมาได้เลยนะคุณจุ้ยมาก่อนวันนี้ถามฝากมาได้ค่ะ
KTC ยังเหมือนเดิมนะฮะล่าสุดเนี่ย59.75
อาจารย์
บาทครับผม ก็วันนี้ก็ยังไม่หลุดนะฮะ ไม่หลุด59.25 บาทก็ยังถือต่อครับ
ไปอีกค่ะ โอเค ส่วนนักทุนฝากถามค่ะบางจาก power ซื้อได้ปะ
บางจาก Power BCPG ใช่ไหมฮะ
BCPG ค่ะ
BCPG คืออย่างนี้ฮะจุดสุดท้ายของรอบนี้ 11.70 บาทไม่ควรหลุด เมื่อวานปิด 11.70 บาทพอดีเลยนะฮะวันนี้เนี่ย ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะปิดเท่าไหร่นะฮะ ผมมองอย่างนี้ฮะ ผมเกรงว่าจะหลุด 11.70 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการรอเงื่อนไขนะผมจะรอให้เขากลับไปเหนือ12 บาทก่อนครับ แล้วค่อยไป follow ตามครับ
ได้ค่ะ โอเคS ไว้ต้องออกไหมฮะ ไว้ซี่
โอ้ไว้ต้องออกครับผมเพราะว่า
โอเค
หลุด 21.70 บาทไปแล้วครับ
ค่ะ ต่อไป SPRC ต้องทำยังไงนะ
SPRC ต้องทำยังไงก็ก่อนอื่นไม่ซื้อนะฮะใครมีของอยู่จะขายตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจ จะลึกไปหน่อยละนะฮะเพราะว่าจุดเปลี่ยนสำคัญตั้งแต่เขาหลุด 10.80 บาท ทีนี้เอายังไงนะฮะก็ขออนุญาตย้อนกลับไปดูใน time frame weekly ประกอบภาพใน time frame weekly ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่ายังไม่เสียทรง นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ารอบล่าสุดเนี่ยที่เขาร่วงลงมาเนี่ย จะแรงจนกระทั่งหลุด9บาท10หรือ8.85 บาทหรือไม่ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่หลุดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณาซื้อถัวกันทีหลังนะตอนนี้เนี่ยนิ่งๆก่อนครับผม
ค่ะ CMC
CMC ก็ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่นะครับ จุดนี้1.67 บาท
ค่ะ PIN สะสมได้ไหม
ผมเฉยๆนะฮะ
ค่ะ
ผมคือ สะสมได้ไหมก็ได้อะ ก็ได้แต่ในมุมผมเฉยๆเพราะว่า วอลุ่มค่อนข้างที่จะราบเรียบอยู่พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สะสมก็คือสะสมจริงฮะอาจจะต้องแบบโอ้โหใช้เวลาในการถือค่อนข้างนานอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ดีเฮาถือต่อไปดีไหม
B อะไรนะฮะ
D House D H D House D House ตามตัวเลยนะฮะ D Dog แล้วก็ House H O U S E
D House เดี๋ยวดูภาพใหญ่ประกอบก่อน ภาพใน Time Frame Weekly นะฮะ ก็ไม่หลุดบาท 21 เนี่ยถือว่ายังได้ลุ้น
อืม
นะครับ ไม่หลุดบาท 21 ถือว่ายังได้ลุ้น ทีนี้มาดู Time Frame ย่อย Daily จุดเดียวกันเลยนะฮะ แถวๆบาท 21 นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เบรกขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะตามเนี่ยก็ตามได้นะฮะ ดูที่บาท 21 เป็นสำคัญนะ ถ้าไม่หลุดมันก็ยังสามารถที่จะได้ลุ้นอยู่ครับผม ส่วนกรอบทางด้านบนนะฮะ ดีที่สุดของรอบนี้บาท 40 ครับผม
ค่ะ ต่อไป EE
EE ล่าสุด 2 บาท 16ในมุมผมเนี่ยยังมองว่าได้ลุ้นอยู่นะฮะ จุดนี้เนี่ย2บาท2นะ ต้องอย่าหลุดนะ2บาท
อืม
2ถ้าไม่หลุดเนี่ย ผมมองว่าชุดที่เราเห็นออกอาการไซด์เวย์ล่าสุดเนี่ยนะช่วง 5-6 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการสะสมพลังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่หลุด2บาท2มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นบนได้ครับ
ค่ะ ต่อไปท็อปขายป่ะ
ท็อปไทยออยใช่ไหมฮะ
มีอยู่ ค่ะค่ะ
สำหรับไทยออยนะก่อนหน้านี้เราแนะนำแล้วก็โดน stop ที่ 51.50 บาทไป ทีนี้เนี่ยนะฮะพอมาดูภาพใหญ่ Time Frame Weekly ประกอบนะฮะ
อืม
ก็ถือว่ายังไม่เสียทรงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าจะฝืนถือในมุมผมเนี่ยก็ฝืนถือได้นะ ฝืนถือได้ แล้วเราอาจจะต้องถอย stop loss ลึกนิดหนึ่ง 50 บาท 25 ครับ
ค่ะ ต่อไป Triple I ค่ะ ถือต่อได้ป่ะ
คงไม่ฮะ คงไม่ฮะ เพราะว่ามันไหลมาพอเยอะพอสมควรแล้วมันทำให้ภาพ
อืม
daily ก็เสียทรงแล้วก็ volume เนี่ยก็หายไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมผมคงจะไม่ถือต่อนะฮะ
อืมต่อไป IVL
IVL วันนี้โหย้อนกลับขึ้นไปใหม่นะครับภาพ Time Frame Daily เนี่ยไม่สวยตั้งแต่หลุด 47.75 บาทนะฮะไม่สวยแต่ประเด็นก็คือมีแรงเด้งขึ้นมาได้เยอะพอสมควรโดยเฉพาะวันนี้มาพร้อมกับ volume ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับอ๋อดู weekly ประกอบweekly ยังไม่เสียทรงนะฮะ weekly ยังถือว่าโอเคอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะฝืนถือสำหรับ IVL ก็ยังได้ฮะยังฝืนได้ครับ
ค่ะอืมบางจาก BCP
BCP จุดนี้ของเขาล่าสุดเนี่ย 26.75 บาท
ค่ะ
ยังไม่มีวันไหนที่หลุดนะครับสำหรับ BCP เพราะฉะนั้นถือต่อครับ แล้วก็ให้ดู
ค่ะ
stop ที่ 26.75 บาทนี่แหละครับ
ต่อไปยูเข้มเอาไงเอายังเอายังสายซิ่งสายซิ่ง
ยังครับ
โอเคสายซิ่งยัง กิฟต์เอายังเอายังทำไรก็ทำกำไรก่อนไหม
กิฟสะกดยังไงฮะ
เอา GIFT ค่ะกิฟ
ถ้ามีของอยู่เยอะนะฮะถ้ามีของอยู่เยอะ ผมคิดว่าเริ่มขายทำกำไรเอาส่วนที่ขายส่วนที่มันมีกำไรออกนะให้ได้มูลค่ากับเท่าที่เรากำไรสาเหตุเพราะว่า1วอลไทอยู่ระดับสูง2นะครับระยะในการวิ่งเนี่ยนะฮะถ้าสมมุติว่าเรามองตรงนี้เป็นก้านธงตรงนี้เป็นชายธงนะฮะแถว5.60 บาทเนี่ยมันก็ระยะของก้านธงมาต่อพอดีครับผม
ค่ะแจ๊ดลงลึกเอาไงเอาไง
แจ๊ดลงลึกไม่เอาไงฮะไม่ซื้อครับผม
มีของถามแทน
ถ้ามีของอยู่เนี่ยนะฮะคัดตรงนี้ก็อาจจะดูลึกไปหน่อย เพราะฉะนั้นผมดูภาพ weekly ถ้าภาพ weekly เนี่ยนะฮะ ผมมองว่า3 บาทต้นๆเนี่ย มันเป็นราคาก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นมาชุดใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่เดือดร้อน ก็ถือต่อไป แล้วก็
ไม่เดือดร้อน
แล้วก็ รอซื้อถั่วรอบใหม่ซึ่งตอนนี้ยังนะฮะ
แบบไหนไม่เดือดร้อนฮะ
ก็ไม่ต้องใช้เงินฮะสามารถแช่ ได้
แชร์ได้ <laughs> โอเค
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ฮะ
KTB ตึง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 แชร์เรียกแขกไหม KTB อันนี้เขาล้มโต๊ะอยู่ ลูกค้าจ่ายรับวง <laughs> เดี๋ยวตั้งวงใหม่
KTB Stop ของเขา 13.70 บาท นะฮะลองดูมีแท่งไหนปิดต่ำกว่า 13.70 บาทไหม ยังไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นถือต่อไปแล้วก็ดู stop ที่ 13.70 บาทครับ
ต่อไป BAM แบมแบมแบม
แบมยังไม่ซื้อครับผมนะฮะ จุดที่ใช้วัดเพื่อ follow ตามคือ ต้องยืนเหนือ 20.30 บาทครับ
ค่ะต่อไป KTB
KTB เมื่อกี้ไปแล้วไหมฮะ
โอ้ไปแล้วต่อไป ABM โทษทีฮะ ABM ทุน2.82 บาทถือต่อได้ไหม
2.82 บาท คือเขาไม่สวยตั้งแต่หลุด3.12 บาทฮะ แล้วก็ วอลลุ่มก็หายไปเลยนะฮะ วอลลุ่มหายไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเก็งกำไรเนี่ยมันก็ไม่ควรลุ้นนะฮะ ขอดู time frame weekly หน่อยโอ้โห time frame weekly ก็ มาค่อนข้างไกลแล้ว
อืม
นะครับ ในผมไม่ค่อยอยากลุ้นเลยแต่จุดที่พอจะลุ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องกลับไปยืนเหนือ2.86 บาทให้ได้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ต่อไป QTC ค่ะ
QTC จุดไม่ดีตั้งแต่หลุด6.25 บาทประเด็นคือชุดที่ย้อนกลับมาทั้งหมดเนี่ยถ้าใครจะฝืนนะฮะ ก็ต้องถอยมาดู stop ที่5.80 บาทอย่าหลุดเพราะว่าแถวโซน5.80 บาทเนี่ยต้องบอกว่าเป็น แนวต้านก่อนที่เขาจะระเบิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นการวกย้อนกลับลงมาทางด้านล่างนะฮะมันไม่ควรไปเล่นในกรอบ ที่ต่ำ กว่าก่อนหน้านี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะลุ้นนะก็ภาวนาอย่าให้หลุด5.80 บาทครับ
โอเค QTC ต่อไป PSG มีไหมฮะหุ้น PSG
PSG
อ๋อมี อ๋อ หุ้น T3 แล้วล่ะ
PSG ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็น T3 หมายความว่า ต้องจงระมัดระวังอย่างหนัก
PSG เนี่ย จุดนี้บาท36
อืม
เมื่อวานนี้หลุดมาแล้วฮะเมื่อวานหลุดมาแล้ว
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ควร take profit กันบ้างฮะ
ค่ะ ต่อไป เจมาร์ทรับได้ไหม เจมาร์ทดีทำหุ้นให้สะใจไปเลยนักลงทุน
เจมาถ้าจะรับเนี่ยรับเบาๆหน่อยละกัน นะฮะคือจุดที่ผมบอกเอ้ย ทำไมบอกว่ารับได้เพราะข้อแรก วันสองวันนี้เบรกเหนือ56.75 บาท แล้วชุดที่ย้อนกลับมาถ้าเราเข้าซื้อนะ stop มันไม่ไกลมาก stop อยู่ที่53.75 บาท นะครับ ขอดู weekly เช็ค weekly อ่ะโอ้โห แต่ประเด็นก็คือว่า เจมาร์ทเราไม่ได้ซื้อจากชั้นด้านล่างนะฮะณตอนนี้อยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ time frame weekly เนี่ย ไม่ควรหลุด55.50 บาทครับ
ค่ะ
55.50 บาทถ้าหลุดดูก่อนละกัน จะหลุด55.50 บาทหรือเปล่าถ้าหลุดไม่ซื้อ
ค่ะเจมา CHG ทุนบาท50ไปก่อนไหมคะ หรือถือต่อ
โอ้ไปก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ KBank แนวโน้มไปถึงไหนคะ
KBank โอ้โหวันนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะปิดเหนือ 145.50 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพ daily เขาจะกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งอันนี้ daily นะฮะ ขออนุญาตดู
อืม
weekly เพิ่มเติม weekly ยังไม่เสียทรง
อืม
นะครับคือก่อนหน้านี้เสียตรงที่หลุด137แต่ว่ากลับมายืนเหนือแถว143ได้เพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้น151ลุ้นเหนือ151
STGT ทุนบริเวณ39 บาทค่ะ
STGT ทุนสำกะโอ้โหอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เพราะนั้นถ้าไม่เดือดร้อนเช่นเคยนะถ้าไม่เดือดร้อน ก็ต้องถือแล้วก็รอถั่วครับผมตอนนี้ยังครับ
มันลงมาข้างล่างค่ะคุณนี้ถือต่อได้ไหมคะ
ทาคูนิ
อืม
ทาคูนิสะกดยังไงฮะ
TAKUNI
ทาคูนิล่าสุดย้อนกลับมาอยู่ที่บาท62ชุดย่อลงมานี้นะฮะอย่าหลุดบาท61ถ้าไม่หลุดบาท61ยังได้ลุ้นครับ
ค่ะ CHO โช
โชว์ ไม่ซื้อฮะ
ฮะ OR
OR ก็ยังไม่ซื้อครับ
EA
EA เมื่อวันจันทร์นะฮะสามารถที่จะปิดเหนือ 96.25 บาท EA เนี่ยเลยได้กลับมาลุ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับทีนี้เนี่ยจุดหนีของเขาเนี่ยก็จะยกมาอยู่ที่ 94.50 บาทครับผม
ค่ะ ต่อไป InTouch
สำหรับ InTouch นะฮะ ชุดนี้ทั้งชุดก่อนหน้านี้นะช่วงประมาณสักสัปดาห์แรกนะฮะของปีนี้นะฮะ
อืม
หลุด 76.75 บาท Time Frame Daily เนี่ยมันก็ดูแล้วไม่ค่อยสวย ทีนี้เนี่ยพอไปดูภาพ Time Frame Weekly ประกอบเนี่ยก็ ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่ นะครับเพราะว่าจุดที่เขาไม่ควรหลุดสำหรับ Time Frame Weekly เนี่ยนะฮะผมไม่อยากให้ดูตรงนี้ฮะ75 บาท อย่าหลุด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
พอมาดู Time Frame Daily ประกอบนะฮะก็ มีของก็ยังสามารถได้ลุ้นนะ
ค่ะ
ครับผม
GPSC จะ rebound ไหมคะ GPSC จะ rebound
ยังครับคงยังต้องรอครับ
<laughs> หลวงพี่แจ๊ดแนวรับไม่มีใช่ไหมหลวงพี่แจ๊ดแนวรับ ไม่มีค่ะ
ถ้าแนวรับก็
โซนนี้ป่ะฮะ
ชุดที่เขา เบรกมาก่อนหน้า เนี่ยแถวๆบริเวณตรงนี้แหละคือโซนแนวต้านก่อนในนี้ที่เขาเคลื่อนไหว sideway ใช่ไหมแล้วก็เบรกขึ้นมา เพราะฉะนั้นชุดของการย่อลงมาถามว่าแนวรับตรงไหนก็แถวๆบริเวณตรงนี้นะฮะแถวเท่าไหร่ 3บาท10
ค่ะ
3 บาทอะไรแถวๆนี้แหละฮะก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นมา
10 อ่า ค่ะ แจ๊ด <laughs> ลงยังกะ <laughs> ขำไม่ถึงXPG ถามทุกเบรกเชิญหน้าทางจะติดกันเยอะ XPG
ก็ดู time frame ใหญ่ประกอบนะ
อืม
XPG นี่คือ time frame weekly นะฮะ ไม่สวยตั้งแต่หลุด3บาท26แล้วก็หลายวีคแล้วนะฮะที่ไหลลงมานะฮะแล้วก็ ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยทำท่าว่าจะไปได้ดีคือสามารถปิดเหนือ3บาท12แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาหลุดโลล่าสุดตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับแข็งที่ไม่ควรหลุด
ค่ะ
แต่หลุดครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ต้องทำใจแล้วฮะ ไม่สวยงาม
ค่ะ อ่าชัยโยค่ะชัยโย
ชัยโย time frame weekly เนี่ยยังถือว่าพอได้ลุ้นนะ11บาท 81ตังค์
ค่ะ
ห้ามหลุด นะฮะส่วน
อืม
time frame daily ยังคือสถานการณ์ณปัจจุบันเราใช้คำว่าฝืนถือนะฮะ ใช้คำว่าฝืนถือแล้วก็ถอยมาดูที่11บาท11บาท71ถ้าไม่หลุดก็ฝืนถือได้ลุ้นเพราะว่า time frame weekly เนี่ยมันยังได้ลุ้น
ค่ะ ไป GCAP ถือว่าไม่ผ่านต้าน2.36 บาทใช่ไหมขอ <laughs> ใช่ไหม ค่ะ GCAP
ก็แนวต้านเขาแถวๆนี้2บาท38แถวๆนี้โซนนี้2บาท40ผ่านไม่ผ่านเนี่ยไม่รู้อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านดู คือ2บาท20ไม่ควรหลุด
อ่าฮะ
คือถ้าไม่หลุด2บาท20เนี่ยมันก็ยังจะพอลุ้นครับ
ค่ะ RBF ค่ะ RBF
ยังไม่มีจุดซื้อนะฮะ
ค่ะ Next NEX ค่ะ
โอ้เน็กก็ไม่ซื้อครับไม่ซื้อครับผมก็ไม่ดีตั้งแต่ไม่สวยตั้งแต่หลุด20บาท20แล้วล่ะครับผม
ค่ะเอ๊ะ เน็ตบ้านต้องย้ายค่ายไหมคะ <laughs> ใช้บริการเจ้าไหนต้องย้ายค่าย <laughs> ERW เอราวัณ
รอบนี้ผมว่ายังลุ้นได้อยู่นะฮะสำหรับเอราวัณ ชุดย่อลงมาสังเกต volume บางๆนะฮะ volume บางๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชุดที่ย่อมา ระยะเขาอาจจะวิ่งกว้างนิดนึงนะฮะชุดย่อเนี่ยผมนี่เลยนะคือ 2.90 บาท คือฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับยังถือครับผม
ค่ะ ต่อไป SDC SDC
H หรือ S
S S D C S
SDC ล่าสุด 51สตางค์สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือโลสุดๆของเขาคือ49ตังค์รอบนี้อย่าหลุดครับผม
ค่ะ
ถ้าหลุด
ค่ะ
ไหนครับ
ค่ะ SPRC ยังไม่เข้านะคะ AJA ค่ะ
AJA Time Frame Daily เนี่ยไม่สวยตั้งแต่หลุด64ตังค์ นะฮะซึ่งหลุดมาได้เพิ่งหลุดเมื่อวาน นะครับอันนี้คือภาพ
อืม
Daily ก่อนแต่สำหรับใครที่บอกว่าฉันพอที่จะ ลุ้น ฝืนถือนะฮะก็ต้องถอยมาดู Time Frame ใหญ่ Weekly ซึ่ง จุดนี้ของเขาคือ59สตางค์ครับ
ค่ะต่อไป TH ตรงหัวถือต่อได้ไหมฮะ
TH
ตรงหัว
Time Frame Weekly ยังถือว่าได้ลุ้น นะครับทีนี้ไปดู Time Frame Daily ประกอบ ก็ รอบนี้นะฮะไม่ควรหลุด 2.86 บาทครับ
ค่ะ โอเค ถามมาเรื่อยๆนะฮะ B ตัวเดียวฮะ
คือความจริงมันไม่สวยตั้งแต่หลุด82ตังค์นะฮะทีนี้จุดสุดท้ายของชุดนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย คือ75ตังค์อย่าหลุดครับผม
ค่ะสเต็กจะขึ้นไหมฮะ
คงยังครับต้องรอก่อน
ค่ะ ช่วยคะถ้า S50 ซีรีส์ S22 วันนี้ปิดเหนือ984ซึ่งพี่ให้ปิด short แต่ถ้าพรุ่งนี้เกิดเปิดโดดล่ะ
โดดไปไหนฮะ
ไม่รู้ค่ะแล้วลงต่อล่ะพี่จะรับผิดชอบไหมที่หนูตัดสินใจอ่ะ <laughs> ไอ้ต่อเอง
ยังไงฮะหมายถึงยังไงฮะ
พี่จุ้ยคะ S50H อ่ะที่พี่ให้ปิดถ้ากรณี มันปิดเหนือ984ไม่เข้าใจวันนี้ปิดเหนือ984ซึ่งพี่ให้ปิด short อ่ะ นี่คำถามเขาก็ยังไม่รู้เรื่องแต่ถ้าพรุ่งนี้เกิดเปิดโดดล่ะ
โดดขึ้นหรือโดดลงฮะ
ไม่เข้าใจคนถาม โดดลงต่อฮะ
สมมุติโดดลง ก็ยังไม่ทำอะไร
ก็เขาบอกว่า ก็พี่จุ้ยบอกให้ปิดถ้ามันปิดเหนือ984
ใช่ ถูกต้องครับเงื่อนไขคือตรงนั้น
ไม่เข้าใจพี่จุ้ยเขาไม่เข้าใจ
อย่างนี้ละกัน อย่าเพิ่งไปสนใจอนาคตอนาคตเราไม่รู้ฮะ
ค่ะ
เอางี้ก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สมมุติโดน stop loss ขา short ตรงเนี้ย มันจะขึ้นต่อหรือเปล่าถ้าขึ้นต่อก็แปลว่าอะไรแปลว่าโอเค โชคดีใช่ไหมฮะแต่ถ้าสมมุติว่ามันร่วง นะฮะ โอเคเราอาจจะเสียโอกาสตรงนั้นไปแต่มันก็ตอบไม่ได้ดีว่าเฮ้ยสมมุติว่ามันกลับมาร่วงอ่ะมันจะร่วงมาจริงจนหลุดโลเลยหรือเปล่า ก็ไม่รู้อยู่ดี
อืม อืม
นะครับผม
ค่ะ ตัดสินใจเองนะทุน เสียโอกาส
พูดยังไงดีอะ <laughs> มันเป็นเรื่องอนาคตอะเราก็ไม่รู้ฮะแต่ว่าเราก็คือมีเงื่อนไขในการ action
แล้วถ้าหนูเสียพี่เอาไง ถามแทน
หนูเสียแหละฮะก็ต้องทำใจฮะมันไม่มีทางได้
อืม
100% ไม่มีใครเทรด10ไม้ชนะ10ไม้
อืมโอเค
ทำใจฮะทำใจ
อืมอืมมันก็ต้องเสียบ้างสิถ้าปิดทาง
ประเด็นก็ คือ มันเป็นเรื่องของการบริหาร เงินวาง margin อันนี้สำคัญเลย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อย่ามีแค่ IM แล้วก็เทรด1ตัวอันเนี้ยไม่สมควรเลย เพราะ
ค่ะ
มันเป็นมีความเป็นไปได้ว่ารอบเนี้ยสมมุติรอบเนี้ยที่เรา action กันมาเนี่ย บางคนอาจจะเข้ามาครั้งแรกในชีวิตก็ได้ถูกไหมฮะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาครั้งแรกในชีวิตเนี่ยมันก็ตอบไม่ได้นะฮะว่าครั้งแรกในชีวิตมันจะได้หรือเสีย
แล้วเข้ามาร้อยครั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้ต่อได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเสียเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีเงินเหลือเพื่อที่จะ
อืม
action ในรอบต่อไปในครั้งต่อไป
ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่าโอเค คุณจินได้หรือเปล่าเนี่ยคุณจินได้นะคะโอเคอ่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณจุ้ยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เรื่องควรบอกพี่ม่อนเลยควรได้ควรดีควรคุณจุ้ยได้เลยอ่ะแต่คนนี้อย่ากวนกันนะเดี๋ยวแกด่าให้อ่ะเดี๋ยวเราไปตามพี่นิพนธ์กันต่อนะ คุณนิพนธ์ชนประสิทธิ์นั่นเองนะคะ